ที่จะทำยังไงให้เขาเดินผ่านเนี่ยเขาเดินก็อยากจะคุยคนนั้น เห็นโอ้ต้นนี้ มันอ่านว่าออกแบบทีเดียวแล้วเก็บเลย
ปรับปรุงพัฒนาตลอดเวลา
คือเราคิด อะไรกัน
ปรับปรุงพัฒนาตลอดไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนแปลง
เห็นเฟิร์นเห็นอะไรต่ออะไรต่างๆให้เด็กก็ได้ นี่คือคือที่เรากำลัง หรือเราปั้นผมปั้นตามนี้ไปเลยนะครับ
ได้ฮะรูปแบบกระถางเดี๋ยวส่งมาให้ดูก็ได้ฮะมีสี่เหลี่ยมมีหกเหลี่ยมมีแปดเหลี่ยม
จริงจริงจริงแล้วอ่ะผม อันนี้ส่งมาให้ครับมีชื่อมาให้เรียบร้อยแล้ว เปิดโนมินอน
เนี่ย รื้อบ้านแกไม่เหลือเลย นี่ไงทำใหม่
ครับครับ
ทำเนอร์เซอรี่ใหม่นี่นะ
ครับ
ครับ
บอย แต่บูบอยมันมีลายไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่มีใช่ไหม บูบอยนะ
ทำยังไงก็ไม่หาย ตอนแรกนึกว่าขาดปุ๋ยเอาปุ๋ยอัด
ตอนปานอยู่อ่ะ มันได้ลิ้นใช่ไหม
อันนี้ตายด้วยความผิดใคร พี่อ๋อยครับ
เอาดินใส่ไปรอบให้เต็มก่อนครับ แล้วเอาหินลงไป
สร้างภาพอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
นี่ก็ทำเก่งด้วยไม่ใช่สร้างภาพอย่างเดียว
ไม่กลัวถึงมือพี่ป้อม
ใช่ใช่ใช่
ต้องไปสูบบุหรี่
ข้างล่างต้องเยอะหน่อยครับ กันน้ำ อย่าเพิ่งหมดพี่อย่าเพิ่งหมดทำไม
ใหญ่เลย